จากแม่ตั๊ก ศิริพรคุณผู้ชมบอกเลยว่าแม่กลับมาคราวนี้มาทวงบัลลังก์ความแซ่บความเซ็กซี่และมาพร้อมกับตัวเลขจะเป็นเลขอะไรไปดูค่ะ
ค่ะ อืม โหชั่งน้ำหนักเหรอ
โอ้ ย เราก็นึกว่าสาวสวยที่ไหนแม่ตั๊ก ศิริพรนี่เองนี่ค่ะเอากิโลมากางชั่งน้ำหนักให้ทุกคนได้เห็นกันแบบจะจะจังๆไปเลย
อุ๊ย
อืม
นี่น้ำหนักเขาลดลงมาจากปกติเนี่ย60 กว่า
ค่ะ
ค่ะ
อ้อ
ลดลงมาเหลือ 56.9 โอ้โห
5 6 9เอาล่ะ
อ่ะ
ป๊าด
เชอรี
เออเอาล่ะ
่
6996
หูดีนะเตรียมจดกันไว้เลยนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
อุ๊ยแม่ขาเรียวแขนเรียวเนาะ
คือพี่ตั๊กเนี่ย
จริง
ใช่กระโดดดีใจโชว์ขาเรียวเลยนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละงานนี้คุณสามีอย่างพี่นุ้ยจะอดใจไหวหรือเปล่าเนาะภรรยาหุ่นสับหุ่นเสียขนาดนี้นะคะ
แม่กรี๊ดสนั่น ค่ะ ค่ะ
แต่มันยังไม่จบแค่นั้น
อืม
ทางเราก็ตาดีเชอรี่ก็หูดีซะด้วย
ค่ะ
ด้านไปเห็นแคปชั่นที่แม่ตั๊กแกโพสต์เอาไว้พร้อมกับคลิปนี้บอกว่า569อย่าลืมไปซื้อกันนะ
เออ
อ๋อ
แม่ว่างี้
อา ล่ะ
ทีนี้บรรดานักเสี่ยงโชคก็จดสิคะรีบไปหาตามแผงลอตเตอรี่สิคะว้าวุ่นกันยกใหญ่เลยสิคะคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าถ้าถูกขึ้นมาก็เกียมเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
เกียมธูปเทียนดอกไม้พวงมาลัยไปไหว้แม่ตั๊กเลยนะคะเพราะน่าจะ
ค่ะ อ้อ
ใช่
ขึ้นแท่นเจ้าแม่วงการตัวเลขคนใหม่แน่นอน
คราวที่แล้วแม่ตั๊กก็อายุ 500กว่าปีนะ
โอ้โฮหุ่นสับมาก
ใช
<chuckles>
มาคราวนี้ก็น้ำหนัก500กว่าโลอีก
่
ไม่ใช่5695
56.9 แม่โพสต์ไว้ว่า
56.9 เออ ค่ะ
569เลขมงคล
น้ำหนักน้อยกว่าฉันเยอะเลยแม่ตั๊กกินได้เยอะเลยค่ะ
ใช่ เออ ค่ะแต่